อะยังไงเจมส์ค่ะทริปทริปนั้นหวานขนาดไหนคะ
อ่ะ
ครับ แล้วก็หวานขนาดไหนอะครับ เรียกว่าเป็นปกติครับ หวานหวานเป็นปกติครับผม
เออ
หลายๆไม่ค่อยหลาย ๆ คนไม่ค่อยได้เห็นเจมแบบเวอร์ชันนี้ moment
อ๋อใช่ ก็คือจริง ๆ ไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบว่าลงรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้ก็เป็นแบบเป็นบ้างเป็นครั้งคราว
อ่ะวาระเนื่องในวาระ
แต่
ไม่มีวาระอะไรเลยครับ เป็น เป็นวันธรรมดาที่
แต่
หลาย
แสน ที่แสนพิเศษ
แต่ในชีวิตจริงของคุณเจมส์ก็คือคลั่งรักอยู่แล้วใช่ไหมครับ
หลาย
ก็คลั่งรักไหมอะครับ
ในชีวิตจริงอะค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่านิยามของคลั่งรักเนี่ยมันคืออะไรอะ แต่ว่า แต่ว่าก็ แต่ก็เป็นอย่างงี้มาตลอดครับ
นี่แต่แค่แต่แค่ไม่ได้เปิดเผย
เสมอต้นเสมอปลาย
ใช่ ๆ ใช่ครับ
อ่ะแล้วระหว่างเราคู่เล็กคู่บอยถ้าอยู่ด้วยกันอ่ะอันไหนคู่ไหน
ใครหวานกว่ากันคะ
ใครหวานกว่ากันเหรอ เอ่อ
อวยตัวเองก็ได้
ครับ ปกติผมหวานไหมนะ จริง จริง ๆ ก็หวาน ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจว่าจะเทียบยังไงครับ แต่ว่าก็หวานนะ มั้งครับ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ
ส่วนใหญ่ใครโดนแซวมากกว่ากันสำหรับแบบเวลาแบบควงแฟนไปทริปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ คง ถ้า ถ้าโดนแซวเนี่ย ผมว่าผมน่าจะโดนแซวน้อยที่สุดครับ
อ่า
ใช่ ผมน่าจะโดนแซวน้อยที่สุด
เรารับมือกับคำแซวจากพวกเขายังไงบ้างเพราะตัวตึงๆเท่านั้นเลยพวกนั้น
จริง ๆ เขาไม่ค่อยได้แซวผมเลยนะ คือผมอะโดนแซวน้อยสุด
อืม
ส่วนใหญ่ก็เราก็จะไปแซวแบบไปแซวคู่อื่น อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มันดูแบบว่า over acting นิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้จะเพิ่ม level ความหวานความคลั่งรักขึ้นเรื่อยๆไหมคะเจมส์
เอ่อ อันนี้ไม่ คือไม่ คือไม่รู้เลยครับว่าเพิ่ม เพิ่มยังไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าก็ ก็คงจะมีประมาณนี้ไปเรื่อย ๆ แหละ
หลังจากนี้จะได้
ใช่น่ารัก
หลังจากนี้จะได้เห็นรูปเยอะขึ้นไหม
อ่า
มากขึ้นไหม
เจมส์
มากขึ้นไหมคะ
คะ
ๆ ก็ ถ้ามีโอกาสมั้งครับ ใช่ ๆ ก็ไม่ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันครับ
ทำไมเจมส์เลือกเอารูปคู่ไว้เป็นรูปสุดท้ายใน
ในในโพสต์นั้น
มันน่ารักดีครับ
เนี่ย
เรียกว่า ต้องสไลด์หากันสักหน่อย
เออให้แฟนๆได้ลุ้นอย่างนี้เหรอเธอ
<chuckles> ครับ
แต่ก็มีคนสไลด์แล้วกรี๊ดนะสไลด์สไลด์เหมือนเซอร์ไพรส์
ครับ ก็ อา บางคนก็อาจจะเซอร์ไพรส์ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตัว
ได้ตามอ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะ
อ่า
อะไรนะครับ
ตามอ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะคอมเมนต์
เอ่อ ตามอ่านบ้างครับ บ้าง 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 แต่ว่า แต่ว่าไม่ค่อยได้ทั้งหมดครับ
แล้วตัวน้องล่ะคะ
แต่แฟนๆหลายคน
พอเราลงภาพน้องว่าไงบ้างน้องพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ไม่ได้พูดถึงเลยครับ
อ๋อ
ก็แค่บอกว่า อ๋อ ลงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเองครับ ดูเป็น
มีช่วยเลือกรูปไหมคะ
เราเรียกน้อง
ดูเป็นปกติอ๋อม
แบบ รูปนี้สวย
ี อ๋อ อ๋อ มี มีช่วยเลือกรูปด้วยครับ ใช่ เขาก็เลือกรูป เขาบอกว่า เออ ลงรูปนี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ช่วยเลือกรูป
แฟน อย่างแฟนๆบางคนก็แบบแอบแซวว่าเป็นการแบบลงบัฟคู่อื่นด้วยหรือเปล่าว่าเขาหวานกันมากอย่างเงี้ย
ไม่ ผมไม่มีบัฟเลยครับ
อืม
ผม อ่า คู่อื่นนี่เฉย ๆ เลยครับ เฉย ๆ ทำไม
เปล่าเปล่า
พี่ถามว่าอะไรนะ
อ่ะแล้วแต่ว่าเหมือนแบบ
ครับ
กระแสมันเป็นไปในทางบวกเยอะเยอะมากๆแล้ว
ก็ผมว่ามันน่าจะเป็นอ่าจุดที่สบายใจขึ้นแหละครับคืออ่ามันมันก็มีคนที่ ที่ เห็นด้วยแล้วก็แบบเออชื่นชมหรือว่าแบบน่ารักกับคู่คู่นี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็ดีใจ
อย่างเราเป็นเราสบายใจขึ้นไหม
ผมก็สบายใจขึ้นนะครับคือด้วยอาจจะเป็นด้วยระยะเวลาที่เราแบบทำงานมามานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ก็ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ที่เสียหาย ก็โอเค
ในมุมของคนที่ยังไม่เห็นด้วยอะค่ะ มันมีผลกระทบกับความรู้สึกเจมส์ยังไง
คนที่ไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่คนที่อาจจะยังหวงเราอยู่ หรือว่าอาจจะยัง
ยังอยาก
ไม่อยากให้เรามีแฟนอะไรอย่าง
ยังอยากอา
คือจริงๆก็มีแหละครับคือคือก็มีแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เยอะมากในในสมัยนี้หรือว่าในตอนนี้อะนะครับก็เอ่อมีผลกระทบกับผมไหม
เงี้ย
ความรู้สึก
มีผลกระทบความรู้สึกไหม จริงๆเราก็เป็นห่วงเขาอยู่นะคือด้วยพื้นฐานนะผมก็ไม่ได้อยากทำให้ใครแบบเสียใจหรอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ก็ด้วยระยะเวลาเราก็พยายามทำให้ให้ให้ทุกอย่างมันลงตัวที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้
ตัวโฟมก็เคยพูดให้ฟังไหมกับกระแสแบบว่าคอมเมนต์ต่างๆด้านลบอย่างเงี้ยเขาเคยพูดให้เราฟังไหม
สมัยก่อนมีครับแต่ว่าตอนแต่ว่าตอนนี้ไม่เรียกว่าแทบเอ่อ ของผมแทบจะไม่มีการ mention ถึงแบบว่าเรื่องนี้เลยเพราะว่าเราแบบว่าเราก็แค่ใช้ชีวิตในแต่ละวันทำงานหรือว่ามีความสุขให้ได้ให้ได้มากที่สุดแค่นี้ก็โอเคแล้ว
เรียกว่าหลังจากเหมือนลงรูปนั้นมันเหมือนเป็นการปลดปลดล็อกหลายๆอย่างไหมเจมส์ว่าแบบความรู้สึกต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อไหมเหรอครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องระยะเวลามากกว่าคือมันอาจจะไม่ใช่แบบเหตุการณ์เดียวแล้วมันจะแบบสามารถพลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือทุกอย่างมันค่อยๆแบบค่อยมันค่อยๆเดินไปอย่างที่มันเป็นไป
เจมส์มานี่กี่ปีแล้วคะ
อันนี้กี่ปีแล้วอะคะ
นานแล้วครับนานแล้วประมาณหนึ่งประมาณ
ไม่ค่อยนับ
แสดงว่าก็พิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่างได้แล้วใช่ไหม ด้วยระยะเวลาที่ผ่านมา
ใช่ๆใช่ครับใช่ ใช่
อ่ะหลังจากนี้จะลงให้บ่อยขึ้นไหม
อะไรนะครับ
เราจะลงบ่อยขึ้นไหม
อ่าไม่อันนี้ก็แล้วแต่โอกาสครับแล้วแล้วแล้วแต่ความฮึกเหิมในจิตใจอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ตอบตอบไม่ได้ว่าจะลงแบบจะ
เออ
มีมีอีกไหมในมือถืออ่ะ
ลงเท่าไรเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีสต็อกไว้เยอะไหมคะ รูปคู่
อ่า มีสต็อก ส่วนใหญ่จะลงแบบว่าสดๆมากกว่าครับ
อ่า
และแคปชั่นที่ลงแต่ละครั้งเนี่ยคือคิดเองคิดสดๆเลยหรือว่ายังไงครับ
ครับ จริงๆก็ก็ก็เปิดเปิดเน็ตแล้วก็ไปตาม
<laughs>
ก็ก็เปิดเน็ตแล้วมีแก้ไขบ้างอะไรเงี้ยครับ
อันไหนที่มันตรงมันโดนก็เอานั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงแบบว่าสถานที่หรือว่าตรงแบบรูปตรง location อะไรเงี้ยครับก็น่ารักๆไป
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ